ค่ะนี่เป็นปั๊มซัมเมอร์นะคะยี่ห้อดาโกซ่านะคะเป็นเครือของโจไดนะคะตัวนี้เป็นรุ่นบ่อ3นะคะสำหรับปากบ่อ3นิ้วนะคะตัวบ่อลงไปเป็น3นิ้วแล้วก็เป็นบ่อเก่านะคะหรือว่าบ่อ4นิ้วแต่ว่าทรุดนะคะก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะคะตัวนี้เป็นรุ่น 3DS 3.5/85-96/750 นะคะค่าแรงดันอยู่ที่ 60 ถึง 190 โวลต์นะคะ outlet 1นิ้วตัวนี้เป็นปากทางออก1นิ้วนะคะเป็นรุ่นน้ำน้อยนะคะแต่ว่าดูดลึกนะคะ800 ถึง 3,500 รอบนะคะกำลังมอเตอร์ 750 วัตต์ head สูงสุดอยู่ที่ 85 เมตรนะคะ ปริมาณน้ำสูงสุดอยู่ที่ 58 ลิตรต่อนาทีนะคะ 14 ใบพัดนะคะ ใบพัดค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับบ่อลึกนะคะ เจอน้ำน้อยนะคะ ก็เป็นเครือของโจไดนะคะ ก็ยิงเลเซอร์มาเป็นของโจไดเลยนะคะ ตัวกล่อง control นะคะ ก็ทำมารูปแบบใหม่เลยนะคะก็คล้ายๆสิงโตนะคะ ตัวนี้เป็น โรงงานเดียวกับโจไดนะคะ โรงงานของโจไดเลยนะคะการต่อแผง 330 วัตต์อนุกรม 4 แผงนะคะ หรือไม่เกิน 190 โวลต์นะคะ อนุกรมได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่น high volt นะคะ ของบริษัทโจไดจะเป็นรุ่น high volt ทั้งหมดนะคะ โอเคนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ว่าต้องการรุ่นประหยัดนะคะ ราคาก็จับต้องได้นะคะ แล้วก็ประหยัดต้นทุนประหยัดค่าใช้จ่าย ตัวนี้ก็เหมาะนะคะ ทางโจไดเขาก็ผลิตมาให้นะคะสรรหามาให้นะคะ ให้ลูกค้าได้เข้าถึงได้ง่ายนะคะสำหรับปั๊มโซลาร์เซลล์นะคะลูกค้าสอบถามเพิ่มเติมทางร้านมังกรฟ้าได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ